สวัสดีครับคุณมด
สวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เปิดโปรบ๊วยน้ำอีกรอบเพราะว่า FC ถามมา วันนี้ถามมา3 4 5ท่านแล้ว
ครับผม
เปิดสักทีได้โอกาสมาแล้วยกขึ้นดูสักกระถาง
ก็คือ ผมบอกเลยอันนี้คือไม้เซตสุดท้ายสำหรับบ๊วยน้ำที่บ้านผมนะครับอาจารย์ก็คือผมบอกเลยว่ามันจะเป็นรากรอบแบบธรรมชาติก็คือเนี่ยผมจะแบ่งปันให้เอาไปสร้างไปอะไรกัน
เอาไปถ้าสมมติว่ามันไม่เด่นรากเอาไปทำแบบบิดๆได้ไหม
หรือว่า ได้จะไปดัดบิดหรือว่าจะไปลงดินทำพันธุ์อะไรก็แล้วแต่
ครับ
คือรอบนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วนะอาจารย์
หมดแล้วใช่ไหม
คือรากแบบ รอบแบบธรรมชาติอย่างเซตนี้ทั้งหมดเลย ผมขายให้ต้นละ200 บาท
200 บาทนะครับ
ครับผมแบ่งปัน
ถ้าซื้อหลายกิ่งอ่ะมีสิทธิ์ลด
ลดให้ส่งฟรีอะไรก็ว่ากันไปครับ
เอาหลายๆกิ่ง 4-5 กิ่งไปเลย
ครับก็มันคือไม้มันจัดรากข้างล่างมันมีซาลาเปาหมดเลยนะครับอาจารย์
ไม้จัดรากแต่เราก็อาจจะไม่ได้คุมรากแต่ว่า
ใช่ใช่
เอาไปปลูกแล้วคุณมดเอาไปบิดอย่างที่เราพาดูอ่ะ
ใช่ครับได้เลยสบายเลยครับ
นะบิดอย่างนั้นนะโอ้โหถ้าต้นเท่าตัวเด็กขนาดไหนอ่ะ
ครับผม
โอเคเลยครับโอเคเลย
แต่ถ้าหลายๆต้นก็คุยกันได้ครับ
นะเดี๋ยวไปดูมีอีก โอ้โหนี่เห็นไหม งานมหึมา อยู่หลังห้องนี้โอ้โหกลุ่มนี้
อันนี้ก็จะเป็นโซนรากสวยๆ
ต้นรากสวย
ทุกทีพวกนี้ผมจะขายต้นละ800ถึง1,000ทีเนี้ยผมขายให้ไม่ถึงแล้วครับ แล้วแต่ต้น สตาร์ทที่500ขึ้นไปยันประมาณ700ครับคือรากแบบสวยๆเลยนะครับ
ประมาณนี้ 800ไม่ขายขาย700ไอ้นี่อ๋อนี่รากสวย
เริ่มต้นที่ 500บาท ครับผมพวกนี้ไม้จะจัดรากหลายรอบหมดครับอาจารย์
แล้วเวลาส่งเนี่ยเราก็ห่อตุ้ม
ห่อตุ้มครับ
ยังไงก็ไม่ตายไม้พวกนี้
ไม่ตายครับ
จับโยนทิ้งยังไม่ตายนะครับ
แต่ก็มีบางท่านที่เขาอยากให้ส่งทั้งกระมังเลยเขายอมเสียค่าส่งเพิ่มผมก็ส่งให้ได้
โอ้ส่งได้นะขอให้ไปรษณีย์รับ
ครับรับครับอาจารย์
โหยังก่อหินนี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ก็แล้วแต่ต้นเลยครับไม่แพงครับ
โอ้ไม่ได้ว่าก่อหินนึกว่าขายหินแถมต้นไม้
<laughs>
นะฮะโอ้นะมันมีก่อหินด้วยแล้วเอาไปก็สร้างเลย
ครับผม
โอ้สวยอยู่นะเนี่ยอย่างต้นนี้นะฮะ อย่างเงี้ยรากสวยที่สุดเลยเนี่ย ใครจะเอาต้นนี้ แล้วก็เบรกรากเป็นไงคุณมดอยู่ไหม
พวกนี้เบรกไว้หมดแล้วครับ
เบรกรากปุ๊บให้เอ็นนี่โต
ครับ
นะฮะอย่างนี้ก็ค่อยมาเขียงที่หลังเลี้ยงขนาดก่อน
ครับผม
ขนาดที่ท่านเลี้ยงขนาดคุณมดทำไงตอนได้ไหม
ได้ครับ
เห็นไหมซื้อตรงนี้ไปนะ ซื้อไม่เกิน800 บาท
<laughs>
นะแล้วก็ไป ขยายพันธุ์ต่อ
ครับผม
ท่านไม่ต้องซื้อบ๊วยอีกแล้วซื้อครั้งนี้ครั้งสุดท้ายในชีวิตเลย นะหลังจากนั้นท่านใดตอนอย่างเงี้ยยังเอาต้นนี้ไป บอกคุณมด
ไปปักชำมาไปตออะไรได้หมดเลยครับมันขึ้นง่าย
บอกคุณมด ไอ้ ตัดแล้วก็ ใส่เข้าไปชำนะ
แต่ปักชำอ่ะผมแนะนำอ่ะมันจะได้ผลดีก็คือหน้าฝนครับอาจารย์อย่างหน้าหนาวหน้าร้อนมันก็ไม่ค่อยติดหรอกครับ
หน้านี้ตอนไปเลยครับออกหมด
ครับ
ผมไม่เลือกหน้านะผมทำทุกหน้า
<laughs>
เพราะว่าคุมเอาถ้าสมมติว่าความชื้นไม่พอเราเข้าเรือนเพาะชำ
ครับผม
เอาสแลนมาคุมนั่นเอง
ครับ
สแลนมาคุมนะแล้วให้ได้แดดให้ได้ความชื้นนะครับ
ครับผม
ตัวนอนรากก็สวยนะ
เนี่ยพวกนี้ก็คือไม้พวก
แต่ก่อนไม้หลักพันหมดนะจะบอกให้
ใช่คือตอนนี้ผมโละงานอาจารย์ผมทำไม่ทันแล้ว
ทำไม่ทัน
เนี่ยครับรากจะเป็นอย่างเงี้ยจัด 2-3 รอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้รากสวยๆนะฮะอันนี้นะที่ผมถ่ายดูใครจะเอานี้นี่ต้นหนึ่งที่ผมเห็นนะ
<laughs>
คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะนี่อันหนึ่ง ที่ผมเห็นคลิป
เนี่ยพวกนี้รากนิ่งๆสวยหมดนะครับ
รากนิ่งหมดแล้วที่คุณเนี่ยบอกคุณบุญมดว่าอันไหนที่ถ่ายเนี่ยเอาเลยเนี่ย
เนี่ย แคปมาได้เลยครับ
ที่บอก เนี่ยแคปหน้าจอมาเลยไอ้อย่างเงี้ยมันขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันจะมีสันรากรับ ถ้าหน้าไม้ฝั่งนี้ก็สันรากนี้สันรากนี้ เนี่ยสันรากรับเวลาเลือกหน้าไม้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ข้างหลังก็ไม่ต้องไปสนหรอกเอา
เนี่ยต้นนี้สวยครับมีบิดเอี้ยวโค้งในตัวด้วย
อ๋ออันนี้บิด อันนั้นบิดก็หาหน้าไม้รับนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยสันรากรับซ้ายขวา
<laughs>
สร้างคือมันแตกรอบเลยครับเวลาทดนะแปลกนะ
ครับผม
แตกไม่รู้ตาอยู่ไหนแต่มันแตกรอบหมดนะ
ครับ
คัดง่ายครับคัดง่าย
ครับผม
เนี่ยโอ้โห อ๋อกลุ่มนี้กลุ่มสวยกลุ่มคัดออกมา
ครับผมแต่ก็
เอาแล้ว
แบ่งหมดครับอาจารย์คือทำไม่ทันครับ
ทำไม่ทันแล้ว
<laughs>
เพราะว่าที่ลงไม้โน่นนี่นั่นก็เต็มแล้ว
ครับผม
นะเอาละครับของคุณมดยังว่างอยู่ครับของผมมันเต็มจริงๆ
<laughs> เนี่ยคนคู่อะไรอยากได้ก็มีนะ
อ๋อมีคนคู่ด้วย
เนี่ยอาจารย์ต้นเนี้ยคน
อ๋อ
คู่
มีคนคู่
หน้าไม้น่าจะฝั่งนี้น่าจะดีครับเนี่ยครับ
โอ้ยเอา ฝั่งไหนเลือกเอา
สวยสองฝั่งเลยอาจารย์
ฝั่งนี้
ต้นนี้สวย
ผมชอบฝั่งนี้ต้นนี้สวย
ครับ
ผมบอกเลยสร้างบ๊วยน้ำนะผมสร้างแล้วก็จบได้นะคุณมดนะ
โอ้ยเร็วครับ
เร็วมาก
ถ้าแบบบางคนบางท่านอย่างที่ทักมาหาผมเมื่อกี้แบบจะเกษียณแล้วกลัวไม่ทันเอาตัวนี้ไปเลยรับรองตัดไม่ทันมันครับ
จริงๆแล้วก็ไม้ตัวนี้มีเสน่ห์อย่างหนึ่งคุณวดสมมติว่าเพมหน้าไต้หวันเวลาเราลิดใช่ไหมเราเข้าลวดนะ
ครับ
มือไปโดนเนี่ยยอดอื่นหักหมด
ครับ
แต่ตัวนี้ไม่หักครับ
ครับ
เข้าลวดได้สบายนี่ข้าวเหนียว
ครับผม
เนี่ยรายละเอียดเอายิบเลยครับเนี่ย มันเหนียวมันเหนียวเพราะนั้นนะ
มันเร็วจริงๆเป็นไม้ที่สร้างเร็วมาก
ถ้าไม่เอาไม่ได้แล้วครับไม่มีอีกแล้วที่จัดรากสวยขนาดนี้
ไม่มีแล้วครับคือหมดชุดนี้ก็คือหมดแล้วครับ
ไม่มีแล้วเพราะนั้นรีบเลยนะครับอยู่ใกล้มาเอาดีกว่านะ
ครับผมมารับเอง
ถ้ามารับเองมันได้เลือกคุณมดได้เลือก
ใช่มาเลือกเองอะไรเอง
ที่เราบอกคลิป ตอบเคยบอกว่าคลิปอะไรนะ ทางลัดในการสร้างไม้
ใช่ครับ
ก็คือแบบนี้
แบบนี้มาเอาแบบนี้ไปถึงเขียงสร้างได้เลย
เขียงสร้าง ถ้าท่านไม่เขียงท่านก็ตอนออกก่อน
ใช่ครับ
ตอนนะผมแนะนำอย่างนี้คุณมดเดี๋ยวน้องเขาจะไม่เข้าใจ สมมุติว่าเราจะเขียงสร้างถูกไหม
ครับ
เราเขียงปังนี่ถูกไหมครับ
ครับ
ขณะเดียวกันเราตอนทั้งหมดเลย
ครับ
ขณะเขียงกับตอนเนี่ยทำไปด้วยกันได้เพราะว่าประมาณ20 วันก็ออกรากแล้ว
ครับ
นะฮะบ๊วยน้ำประมาณนี้ นะเขียงปังเลย นะเอาละครับสำหรับคลิปนี้เปิดโปรรีบ รีบโทรมานะไม่งั้นหมดก่อน
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
หมดแล้วหมดเลย
รอบสุดท้ายแล้วครับ
รอบสุดท้ายแล้วนะครับใครรีบมาขนเอาดีกว่า
<laughs> มารับเองไม่ต้องกลัวครับมีรถแลกแจกแถมเต็มที่
มีไม้อื่นแจกด้วย <laughs> นะครับเอาละครับขอบคุณครับคุณนวลครับ
สวัสดีครับ